หลังคาสูงเครื่อง 3,000 เกียร์ธรรมดาปี สวัสดีค่ะวันนี้นะคะปุ้ยอยู่กับรถตู้Commuter เครื่อง 3,000 3.0V นะคะเกียร์ธรรมดานะคะ เป็นรถ Commuter หลังคาสูงเครื่อง 3,000 เกียร์ธรรมดาปี 2015 นะคะ คันนี้ที่ปุ้ยนำมาโชว์ในวันนี้นะคะ เป็นรถสภาพเดิมๆเลยนะคะ ไม่เคยมีประวัติเคลมเลยนะคะก็เดี๋ยวปุ้ยพาไปชมทางด้านในนะคะวันนี้ก็มีลูกค้ามาดูรถอยู่ด้วยนะคะไฟซ้ายขวานะคะใสปิ้งแต่ว่ารถนะคะยังไม่ได้ล้าง ก็จะมี คราบ เลอะตามสภาพนะคะไม่ได้ชงไม่ได้อะไรใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ น็อต กระดูกงู เม็ดอาร์คซ้ายขวานะคะก็ยังอยู่ครบนะคะ ให้ดู อันนี้พื้นนะคะ พื้นรถตู้ก็ยังคงใหม่เลยนะคะวิ่งไปคันนี้นะคะมาอยู่ที่ 50,000 กว่ากิโลนะคะหลังคาก็ยังคงเป็นหลังคาเดิมๆนะคะสะอาดนะคะ เหมือนใหม่เลยค่ะ สีรอบตัวรถด้านข้างนะคะ เดิมค่ะยังไม่เคยทำสีเลยค่ะ เดิมสนิทเลยค่ะ และก็ไม่เคยมีประวัติการเคลมด้วยนะคะรถคันนี้นะคะเข้าศูนย์ตลอดเช็คศูนย์ตามระยะเวลาที่กำหนดค่ะ รถยังไม่ได้ล้างนะคะก็ยังมีคราบฝุ่นละอองเยอะอยู่นะคะเป็นรถของหน่วยงานกระทรวงการท่องเที่ยวและการกีฬานะคะ มาดูทางด้านหน้านะคะ ปุ้ยให้ดูในส่วนของน็อตฝากระโปรงนะคะเป็นน็อตฝากระโปรงเดิมนะคะ ยังไม่เคยแกะทำสีใดๆเลยนะคะ น็อตเดิมเลยนะคะทางด้านหน้านะคะสติกเกอร์ฝากระโปรงก็ยังคงอยู่นะคะ คันนี้ถือว่าสวยมากแนะนำเลยค่ะสำหรับลูกค้าที่สนใจรถตู้Commuter เครื่อง 3,000 นะคะคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาค่ะ หน้าห้องเครื่องสวยงามนะคะ ทางด้านฝั่งขวาน็อตฝากระโปรงก็ยังคงเดิมๆนะคะ ไม่ขยับเลยค่ะ นี่ไม่เคยทำสีไม่เคยแกะใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ หน้าเดิมแท้ นอกจากสีสัน ที่เห็นภายนอกเดิมๆสวยงามแบบนี้นะคะจะบอกว่ารถคันนี้นะคะ ไม่เคยมีประวัติการเคลมใดๆทั้งสิ้นเลยค่ะ เป็นรถ มือเดียวนะคะของบริษัทเราเอง เป็นรถหมดสัญญาเช่าของหน่วยงานราชการนะคะของกระทรวงการท่องเที่ยวและการกีฬานะคะ คันนี้เลือกมาให้แล้วเช็คประวัติมาให้อย่างดี สวยงามค่ะภายในนะคะ เป็นเบาะหนัง นะคะ หุ้มหนังมาให้เรียบร้อยแล้วเลยนะคะ คอนโซลใหม่สะอาดนะคะ ให้ดูเลขไมล์นะคะ ออกคันนี้ไมล์อยู่ที่ 70,000 ค่ะ คัน 50,000 อีกคันหนึ่งคันนี้ไมล์อยู่ที่ 70,000 นะคะ 70,000 แท้ๆเลยค่ะสามารถเช็ค book เช็คประวัติจากศูนย์บริการได้เลยนะคะ ทางด้านบนนะคะพลาสติก กันบังแดดยังอยู่นะคะ แล้วก็หน้าจอมีจอทางด้านเพดานหลังคาด้วยนะคะ เดี๋ยวปุ้ยให้ดูทางด้านในนะคะทางด้านส่วนของ เบาะ แถวหลังผู้โดยสารนะคะ เครื่องยนต์สะอาดนะคะ ตอนนี้ก็มีลูกค้ากำลังชมอยู่นะคะเดี๋ยวปุ้ยให้ดู ทางด้านในนะคะ เบาะใหม่ค่ะใหม่ทุกตัวเลยนะคะ ใหม่ทุกตัวเลยนะคะ หลังคาสะอาดเลยเป็นรถ9ที่นั่งนะคะสามารถจดบุคคลป้ายฟ้าแต่กำเนิดเลยค่ะ เอาไปโอนต่อกันได้สบายๆเลยนะคะ9ที่นั่ง เบาะหุ้มหนังแบบนี้นะคะสำหรับลูกค้าที่ชอบเดินทางไกลๆนะคะระยะความสูงระหว่างหัวเข่ากับพื้นนะคะก็จะพอดีเลยค่ะนั่งเดินทางไกลๆก็นั่งสบายเลยนะคะ สำหรับ ผู้โดยสาร